กราบสวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่ากับสำเพ็งพาเพลินพี่น้องพาพี่น้องมาสาปลาตึกปลาตึกสะดุ้ง
พี่น้องป้องไป พุ่นมีหอดปลาทับทิมพี่น้อง พุ่นปลาทับทิมเขากับมี โอ้ อันนี้ปลาตะเพียนเอ้ยปลาอีสบ นี่ปลาทับทิมนี่ ปลาทับทิม หาจวดจวดจักบาทเด้อ
โอ้หา
โอ้ยไปไอ้พี่น้องว้าว วัดโตวัดโตวัดโต สวรรค์สวรรค์พี่น้องสวรรค์
ยังโดดแล้วมัน
มีแต่ตัวละโลเป็นโลพุ่นน่ะ บาทละสองสามโลพี่น้อง อะโด บ่ธรรมดา <laughs> กับป่าสาเนาะมันบ่ธรรมดานี่เนี่ยมุน มุน งามบ่พี่น้องป่า อะโดเอาเอารุ่นไปเกิดไปอีกรอบนึง จวดจ้าผุนเปิ้ลผุนผุนผุนพี่น้องโอ้ย สะอ่อนสะอ่อน สะอ่อนแห้งสะอ่อนแห้ง เบิ่งไปเรื่อยๆผุนปลากระโดดพ้องกันผุนโดดลงเด้งลงเด้งพี่น้อง ผุนปลาโดดลงเด้งลงเด้งเลย อืม มาลวดจวดจ้านเอาอีกบาทนึงมาได้โจโดดนี่พี่น้องคุณคุณโจ โอ้ย บาทละโล คุณ นี่ฮอนงูหน่อยติดไว้ <laughs> งูหน่อยพี่น้องโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เอารุ่นอีกรุ่นอีกรอบพี่น้อง จวดจ้านคุณสวดเออ บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา แล้วที่เราปลาขึ้นไปเทเราพี่น้อง เอาขึ้นไปเทเนาะ
เทใส่กระมังเทใส่ถังนี่เอาไป
เทใส่ถังเลยโอเคโอเค พี่น้องรุ่นอีกเท่นึงสวดจ้าด โอ้ยคัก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  คักแห้งคักแห้ง คุณเอาไปเทหน่อยดิพี่น้องหัน เอาไปเทเดี๋ยวนึงละ
เอาไปมันสิหนักโพด ว่าเอาไปให้หน้าอ่อน
อ๋อไปมันสินะคน
เขาเจ้าแวงเดียวจะเกี่ยวใช่ไหม
พี่น้องมองคุณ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 สาวบุญเพ่งคุณ คุณปลาไง อันนี้ก็ปลาไงเพิ่งปลาสลิดปลานี่พี่น้องคุณ ปลาเถอะ คุณปรากฏพี่น้อง ปรากฏว่าเป็นปลากด <laughs> ปรากฏว่าเป็นปลากด นี่ปลากดพี่น้อง ปลากดปลากด ฮะ ปลายังล่ะ
เออมันสิมานี่ละ
เออมาให้มันมา เดี๋ยวเดี๋ยวไป หาเบิ่งกันยาวๆพี่น้อง สวดจ้านมาลวดจวดจ้านเออถูกพี่น้องคุณ โอ้ยตาสวรรค์ตาสวรรค์ เป็นตาสวรรค์ พูดพี่น้องของสาวบุญเลี้ยงมันพูด ก็ได้คือกัน อายะศิลคือกัน ให้มันเข้ามาคักๆก่อนเพิ่นว่า
ว่าก็สิยุ่งกับขาดตัว
ว่า
มันก็ตายตัว
ตัว พี่น้องพูดพูดดงเด้งดงเด้งดงเด้งนะพูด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  ปลา
สะดุ้งก็ขาดทั้งเก่า
เดี๋ยวจะเอาปลาไปเทก่อนพี่น้องเอาปลาไปเทเอาไปปลาไปไว้เพิ่นคั่วกัน นี่รอบไหมพี่น้อง รอบไหมหลังจาก เอาปลาขึ้นไปวางนึงเนี่ย พี่น้องมาเอารุ่นกันนะพี่น้องกูสวดอุ้ยสวดมาลวดจวดจัด โอ้ยตาสวัสด ตาสวัสดมาเด้อพี่น้องมาตึกปลาน้ำกัน ก็ได้แบ่งไปหมกอยู่เด้อ มามาตึกปลาน้ำกัน พูดปลาเต้นดงเด้งดงเด้งอยู่นะ พี่น้องคน อ่ะรุ่นอีกรอบนึงจวดจัดจวดสวดพี่น้องบางดูผมโอ้ โอ้โหอลังการอลังการ ประตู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  ประตูประตู เอาจวดประตูจวดจัดโอ้ดงเด้ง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  ปาด ยังอีกบวกหนึ่งอยู่ได้อพี่น้อง ยังอีกบวกหนึ่งนี่บวกแรก บวกแรกพูดปลา แต่สวรรค์ให้แต่สวรรค์ให้ ส่วนของสาวบุญเพ่งกระจังกัน โอ้ยพี่น้องเบิ้งบุญสวดสาดสวดสาดมันดูสวดจัด เบิ้งดูแต่สวรรค์มาพี่น้อง
เอาคนคอยเพิ่นนั่นน่ะ
บาทละสองโลสามโล เดี๋ยว โอ้ยไม่เซลฟี่ผมมีไป เอา
สะดุ้งมันขาสั่น
ขาสั่น
ขาสั่นมันเดียวมันบ่
เออ
นี่ มันหัก มีเวลาไปสั่งแล้ว
ปลากับโตใหญ่อัน ปานไหนเนาะ ของสาวบุญเพ่งพี่น้อง สาวบุญเพ่งกับจังกัน นี่นี่นี่โอ้ยพี่น้องเบิ่งดูเบิ่งดูบุญมาลวดจวดจัดจวดจัดจวดจัด เบิ่งดู เออ เออ มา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 พี่น้อง ได้พุละหมกอยู่ดอกมา พอได้หมก จวดมาลวดจวดจัด โอ้ย บาทได้กับบาทนั่นเว้ย ไปตึกอยู่น้ำห่วยนี่ตึกได้มัดเมื่อ บ่กินข้าวก็ได้ มัดเมื่อ
ครับ โอ้เสียแล้วบัดนี้
เออ ตึกได้มัดเมื่อพี่น้อง อ่ะเบิ่งกันชมกันไป โอ้ยโอ้ยโดดออกกับพ้องกัน
เอา
เอาโดดออกก็เอามันขึ้นขึ้นมาพูดจวดจ้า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 พี่น้องดงแดงดงแดงดงแดงโอ้ยตาสะอ่อนตาสะอ่อน พูด โอ้ยหลายหลาย หลาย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 
ตายละเหอะ
ยังก็
ตายละขาแข้งกูเบิ่งไม่ไม่แหลมแหลมแท่ง
นั่น
แท่งที่เราไป
อาจวดจัด จวดจัดโอ้ ตาสะอ่อนตาสะอ่อน พูด
เดี๋ยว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 
หัว
จะเฝ้าตั้งเดี๋ยวข้างนั้นมันจ่อ
หัวท้องซบลบอยู่
เดี๋ยวจะเฝ้าตั้ง มันสิตั้งสะดุ้งกัน ยังมันมัน จะตั้งโดดดอกนะ
อ่าจวดจัดจวดจัดจวดจัดพี่น้องลงแดงลงแดงโอ้ โอ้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  โอ้ เบิ่งกันไปยาวๆพูดอุ้ยพี่น้องดงแดงอยู่ เมื่อกล้อง บ่นิ่งปานใดดอกเมื่อก็อยากสั้นๆแล้ว ถือกล้องโดนมัน ย่านตกน้ำก็เลยจับแน่น ย่านโทรศัพท์ตกน้ำก็เลยแน่นพี่น้อง จวดจ้าดโอ้ยเบิ่งจังหวะนี่พี่น้องคุณ คุณได้ปลาตะเพียนพร้อม เอียง ปลากระแง่งโอ้ย อันมือสั่นดิดๆเลย มันปลากระแง่งก็หลายพี่น้องนั่น โอ้ย ที่เห็นแห้งเลย โอ้ย ปวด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  เอาเดี๋ยวผมเอาอัน ผมจะเอาปลาไปเทกัน เอาพี่น้องมาลุ้นสะดุสะดุ้งน้อยสะดุ้งน้อยทั้งสะดุ้งน้อยทั้งทั้งหมานเนี่ย น้อยก็มูนี่นี่พี่น้อง สะดุ้งน้อยน้อยก็มูวู้พี่น้องพุ่น พุ่นพุ่นจวดจานมาลวดจวดจาน เอารุ่นกันไป รุ่นกันไปเงี้ยวๆพุ่น พุ่นพี่น้องเบิ้ง เบิ้งบรรยากาศ ตึกป่าสาป่าพุ่นพุ่นสาวหุ่นเพ่งอยู่ทั้งพุ่นพุ่นสาวหุ่นเพ่งกระจังคือกัน กำลังใกล้สิบกใกล้สิแหงอะไรพี่น้อง เนี่ยหารุ่นกันไปพุ่นพุ่น พุ่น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  พักบ่พุ่นป่าเรียน มาลวดจวดจัดเอารุ่นอีกเทื่อนึง สะดุ้งหน่อย หน่อยที่สุดผุดพูดพี่น้องเอาโอ้ยเต้นลงแดงลงแดงผุดจัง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 ผุด เอาพี่น้องเบิ้ง โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอัน เดี๋ยวไปเท เทก่อนพี่น้อง พี่น้อง โอ้สะดุ้งแต่ละด่านพี่น้อง เบิ่งเด็กของสาวเป็นเบิดโอ้ย นี่อะไรเอ่ยนี่พี่น้อง พี่น้องเบิ่งดูมีแต่หัวปลาซุบลุบอยู่นี่ พูด ปลาจุ่มกันอยู่นี่ อย่าซุ่มให้พี่น้องเบิ่ง ปวดพี่น้อง โอ้ป่ามีแต่หัวปลา มีแต่หัวปลาซ่องซบลบอยู่พี่น้อง ปลา ถ้าตึกอยู่ห่วยเนาะพี่น้อง ถ้าตึกอยู่ห่วยนี่ตึกมัดมือบ่กินข้าวกินน้ำก็ยังไหวเลยเนี่ย เนี่ยบ่หิวข้าวพุ่นแล้ว มาเบิ่งดู แต่ว่าก็มีแต่ปลาน้อยดอกพี่น้องอยู่เนี่ย ปลาใหญ่บ่ทันเห็นน้ำบ่ทันแห้ง มีหลากหลายปลามีทั้งปลากระแยง ปลากระแยงปลาขยงทั้งปลากดหนวดซึบเลือบว่าเป็นตะย่านปลาน้ำพี่น้อง แต่ละโตพกดาบอยู่สามเหลี่ยมมุน สามเหลี่ยมจะเฮ็ด ถ้าได้แท่งเขาเบิ่งแหน่พี่น้อง บ่มีเทียบอยู่
เออ
มาห้ามข่อยว่าอย่าให้มีเสียงเงี้ยวว่าซั่นว่าข่อยจักสิเฮ็ดจังไดล่ะ
เขาเฮ็ดสะอาดสะอาดมากล่ะ แต่อย่าอย่าย่างไปใกล้มันเด้อล่ะ
อย่ามาอย่ามานะ
ยืนอยู่ซื่อๆก็ได้
อย่ามาหาข่อยหลาย
โอ้จู่จวก อย่าเฮ็ดแห้ง
เอาเอาเดี๋ยวข่อยสิต้อนไปให้ เอาวางลงนั่นเออให้ชดเด็ดๆจักบาทนะโอ้
สะดุ้ง
ฮะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งขึ้นพุ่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 นย่านสะดุ้งขาด ย่านสะดุ้งขาดย่านสะดุ้งขาด
อย่าเป่ากวนนะ
เอา
เอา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 
มีทั้งปลากด เดี๋ยวเอาปลา
ไปไปแค่ละมอง
บ่จ่อสะดุ้งช่วงนี้ไว้ ให้มันโลลงของท่าน
ไปจังได๋บัดเฮา
มันค่อยง่าย
ย่างไปเอาถังอีก ถังนี่นี่นี่อยู่นี่ก็ได้นี่ ใกล้ๆนี่
เดี๋ยวต้องพี่น้องพี่น้องเบิ่ง
เต็มแล้วนี่
ถ้าเบิ่ง โอ้เบิ่งดูเบิ่งดู พุ่นพุ่นเห็นบ่เห็นบ่
บ่คันมีบ่คันมี
สะอ่อนบ่สะอ่อนบ่
ยัด
อย่าไปเอาปลาช่วยเพิ่นกัน
เอาไปใส่แล้ว
พี่น้องพุ่น ทั้งปลาตะเพียนทั้งปลากด
เดี๋ยวใส่มันเสียมันแดงสิตายก้อนมันจะเดือดเลยนะน้ำเสีย
น้ำคุณ
น้ำมันขึ้นตาย
อ่า
มุดไปแม่ปากกันย่างกินเงี้ยนะ
เอากดเอา
น้ำมันคุณเจ้าอย่าเฮ็ดแห้ง เฮ็ดค่อยๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปติดต้อนโอ้ยเข้าไปให้
บ่บ่ข่อยบ่เอาหลาย
<laughs> พี่น้องมันก็สะดุ้งสิขาดเลยเนาะ
ของเร็วๆเนี่ย
เห็นไหม
เออ
นั่นนั่นเอาอีกแล้ว
หากินมึงเอ้ย
ปลากระแยงปลากระแยง โอ้ย
เออยัง
จะแม่น
ลงแน่นอนล่ะ
หลายปลาน้ำก็หลายเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้พก
มันทั้งปลาตองปลาเนี่ย
มันบีบปาก
ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไว้ซ้ำนี่พี่น้องพ้อกันคลิปหน้ายังมีอีกบวกต่อไปอยู่ มันโทรศัพท์เมมความจำมันน้อย
เดี๋ยวเราก็เทกัน
จบไว้ซ้ำนี่กราบขอบคุ้ณสวัสดีครับ
โอ ย